สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
วันวันนี้เหรอคะวันนี้เรามาถึงวันแรกสวิตเซอร์แลนด์
สวิตครับ อ่ะเดี๋ยวเราก็ชนแก้ว
อยู่ที่ center
เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ชนแก้วกันหน่อยนะ
ทำไมคนนี้สวยจังเลยอ่ะ
หมออะไรหัวหน้าวงจัดให้ค่ะ
Thank you.
อ่ะ
เดี๋ยวสิ
เดี๋ยวสิ
ได้อยู่
นี่อันนี้เขาได้
ชนแก้วพี่แก้วมาพี่แก้วมา
เชียร์ โชคดีค่ะ
เอ๊ะมา
ได
ขยับเข้ามา
้ เต
Thank you.
ยะ เตเตเต
I see.
เอาหนึ่ง สองสาม
I see. Thank you.
คุณนายคุณนายเพื่อนจับจับกล้องให้เห็นตัวเพื่อนสิเห็นตัวเพื่อนนั่นน่ะ
Thank you. Thank you.
อ่ะพี่สอนต้องก้มหัวไปหน่อย
พี่จอนระวังระวังนั่นนั่นนั่น
ได้อยู่ไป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 เลยระวัง
Thank you. จอนระวัง
โอเค
Thank you.
thank you
Thank you.
โอเคอ่ะ
อ่ะ
ได้แล้วได้แล้ว
เอาหัวพี่สอน หัวพี่ไม่เห็นหน้าไปหน่อย
โอเค
เออโอเค
ยังไม่ยังไม่ชนเลย
เอาของเรา
ชน เอ โอ้ นี่ไง
อ่ะแล้วเรา
ตัวเอง
อันนี้ของไอ้ตุ๊กอันนึงไม่ใช่เหรอ
เออของไอ้ตุ๊ก ตุ๊ก
ตุ๊ก
เอ้ามันเอาไว้
เธอไว้ใจฉันมากเลยนะให้ฉันดื่มแล้วฉันขับเนี่ย เหมือน
ห้อง
เหมือนที่เอ๋ไป
ห้องน้ำอยู่ไหนเนี่ย
ก็เดี๋ยวนี้มันหยอดแล้วเด้อ
นู่นนู่นลงข้างล่างก็ได้
เยอะไม่ได้
หยอดชุดไว้ด้วยนะ
ยา ยาแก้อักเสบนี่แหละมันสำคัญ
อยู่ลองครั้งตัวเลยนะ มันจะต้องดัดลวดเพราะลวดไอ้นะอะไรนะไนลอนเนี่ย มันดูมันยาวใช่ไหมมันเหมือนห่วงดัดลวดอะไรแบบนี้ดูนะ